สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมตลอดมาเนาะครับสำหรับมื้อนี้ผมอยู่ที่วัดป่าเขาพนมดงรักครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็มาตามต่อตัวเลขของงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นี้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับตัวเลขที่ผมจุดได้งวดที่ผ่านมาเนาะครับการเลขก็เข้าตรงๆครับก็คือ 83 ครับ ตัวเลขที่ผมจุดขอจากปู่พญานาคเก้าเศียรเนาะครับก็คือจุดได้ 438 ครับ เลขออก 83 ตรงๆครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขธูปก็ยังอยู่ครับยังคงอยู่ครับนี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูครับที่ผมจุดงวดที่ผ่านมาเนาะครับ นี่ครับ 483 ครับ ครับ ปู่เพิ่นกับเมตตาให้มาหลายงวดแล้วครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับ กะ58ครับ งวดที่ผ่านมาจุดได้58แล้วก็งวด
ก่อน
ก่อนๆจุดได้58
33883อีก ตัวเดียว
เนาะ แม่น เลขเข้ามาตลอดเนาะ ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะครับผมก็มาขอโชคขอลาภจากปู่อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อไปฝากท่านผู้ชมทุกๆคนเนาะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมๆกันนะครับว่ามื้อนี้ผมสิจุดธูปได้เป็นตัวเลขหยังครับ ปู่เพิ่นสิเมตตาให้ตัวเลข ในเลขธูปนี่ครับท่านผู้ชม ครับ เป็นเลขหยังครับเดี๋ยวมารอเบิ่งพร้อมๆกันครับ มื้อนี้เอาบักพร้าวมาถวายปู่นำครับท่านผู้ชม อันนี้เลข IM100 ครับ
จำได้ว่าของงวดที่แล้วก็538
แม่น
ก็มันก็ออกทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
แม่น
โอ้
วันที่ผ่านมาก็คือเข้าทางเลขธูปแล้วก็เลขไฟM100ครับท่านผู้ชม
อืม งวดนี้เลขงามคักค่ะ
เลขหยัง
298
ครับ
เลขที่เฮาซื้อนักซื้อหนานะงวดเมื่อกี้นี่นะ
เลขงามเลย
คือบ่เห็น
ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมครับเลขฝาM100ครับ298ครับเพื่อมันมาเนาะเป็นแนวทางได้ครับ
ข้างล่าง68
แม่น9 9กับ 9กับ6ครับตัวเดียวกันเนาะ
ข้างบน98ข้างล่าง68
ลมพัดแห้ง
เอาใส่
อยู่บ่
อยู่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังพุทโธนะโมพุทธายานาคีนาคาลาโภลาภาโภคาโภคานามามิหังประสิทธิมังนะโมพุทธายามาอาอุสาธุสาธุสาธุขอให้ข้าพเจ้าพบเจอแต่สิ่งดีมีโชคมีลาภ ลาภสมปรารถนา แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้ ทุกๆท่านร่ำรวยเงินทองได้จับเงินหมื่นเงินแสนสมปรารถนาทุกๆคนสาธุสาธุสาธุ ปูครับมื้อนี้ผมเขยอีสานใต้ครับ มาขอโชคขอลาภจากปู อีกครั้งหนึ่งครับ ในงวดที่ผ่านมาปูก็ให้ โชคให้ลาภก็คือเลข83เนาะครับก็ตรงๆท่านผู้ชมทุกๆคนเขาก็มีโชคมีลาภกับปูครับ <coughs> มื้อนี้ผมเขยอีสานใต้กับมาอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อมาตามต่องวดของวันที่30ธันวาคม2564นี้ ขอให้ปู่เมตตาให้ตัวเลข เลขท้ายของฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดของวันที่30ธันวาคม2564ทั้ง3ตัวเด้อปู่ขอให้มาตรงๆเด้อครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เขามารับชมได้มีโชคมีลาภนำกันครับได้จับเงินหมื่นเงินแสนครับปู่ครับ สาธุสาธุสาธุครับ นี่ไฟดับ
หืม
จุดไหมครับ
คิดไว้แล้วไฟดับบ่
เสียบงหนุ่มๆ เสียบงเปลือกก่อนนะ บงเปลือกหนุ่ม
ตัวนี้เนาะ
ๆบ่นี่เสียบง เสียงอย่าง
บ่รู้
กากห้องเลยบัดนี้
บ่เป็นเสียงกล้ามันก็เสียงของคือ
อืมแม่น
คืองัวบ่แม่นงัวบ่ นี่แหละเสียงของจังซี่แหละที่ว่าอยู่วัดป่าไผ่พญานาคนะวัดพี่แก้ว งวดนั้นออก3ตัวเลยได้ยินเสียงจังซี่แหละ
งวดนี้แตกสามตัวเด้อปู่ นั่นกากระท่วง กากากาอยู่
ครับ เลขธูปตัวที่ 1 ที่ผมขอจากปู่พญานาคเก้าเศียรครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเลข 0 ครับ งวดของวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นี้ครับ เลข 0 ครับ สาธุ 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 ขอให้มา ขอให้ตรงเด้อครับปู่ ลูกหลานทุกๆคนก็รอเบิ่งคลิป รอเบิ่งตัวเลขครับ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคครับ ขอให้ปู่ให้เขาทุกๆคนสมปรารถนา แล้วก็มีเงินมีทอง เพื่อท่านผู้ชมที่เขาถูกเนาะปู่ เขาสิได้มากราบมาหาปู่ครับ แล้วก็งวดของวันที่ 30 นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะปู่ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนเขาได้จับเงินหมื่นเงินแสนสมปรารถนาทุกๆคนเด้อครับปู่ ขอให้ปู่ดลบันดาลให้เขามีโชคมีลาภนำแน่ครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ เลขธูปตัวที่ 2 ครับ ก็คือเลข 5 ครับ สาธุ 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 ขอให้มาเด้อปู่ ขอให้ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ มีโชค มีลาภครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 กันครับ ครับท่านผู้ชมครับ เลขธูปตัวที่ 3 ก็คือเลข 4 ครับ 054 ครับ อันนี้คือเลขธูปที่ผมจุดขอจากปู่พญานาคเก้าเศียรครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆ คือ 83 เนาะครับ งวดนี้ก็มาตามต่องวดของวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นี้ครับ ก็ได้เลขเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับท่านผู้ชม ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับ งวดของวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ครับ นี่ครับ เลขงามครับท่านผู้ชมครับ
ธูปก็แตกเนาะ
ครับ ธูปก็แตก แตกนำครับท่านผู้ชม
งวดที่แล้วก็แตกก็ออกเนาะ งวดนี้ก็แตกอีกแล้วนี่
แม่นครับ
ค่ะ ออกเด้อปู่
นี่ครับ
สาธุ สาธุ
นี่ครับ งวดนี้ก็แตกอีกแล้วครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ เพื่อเป็นแนวทางครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ ขอให้รวยรวยรวยครับ ต้อนรับปีใหม่ครับท่านผู้ชม รวยรวยรวยครับ มีโชคมีลาภครับ ขอให้มีความสุขครับ มีเงินมีทองมาบ้านครับท่านผู้ชม ขอให้สมปรารถนาทุกๆคนครับ สำหรับตัวผมเองเนาะครับ เขยอีสานใต้ ขอให้ทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขสมปรารถนาทุกๆคนครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ 054 ครับ ปู่พญานาคเก้าเศียรครับ เมตตาให้กับ FC ทุกๆคนแล้วครับ ก็ลองพิจารณาดูครับ เป็นแนวทางครับท่านผู้ชม
เปอร์เซ็นต์สูง งวดที่แล้ว 53 งวดนี้ 54
แม่น ครับ เลขงามนำเนาะ
แม่น
นี่ครับ
ขนาดงวดก่อนนั่น 82 ก็ยังมา 83 เนาะ
แม่น
นี่ 53 แล้วก็อาจสิมา 54 เนาะค่ะ
ครับ
ลองพิจารณาเบิ่ง 50 54